นะครับมาดูมาดูครับผมลูกโป่ง ว้าว สวยมากทุกคน
พลังเวทมนต์เลยนะพีเอ็ม
สวยมาก คนเยอะเลยทุกคน สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้างสยามพารากอนนะครับผม หิมะตก ไม่ใช่สิ มันเป็นลูกลูกอะไรนะลูกโป่งนะทุกคนแบบเนี้ย ซึ่งมันแตกง่ายนะทุกคนอ๋อมันแตกง่ายนะทุกคน อ่า ดีมากทุกคน คนเยอะมาก เป็นลูกโป่งแบบมันมีควันนะทุกคนเป็น smoke นะครับผมอ่ะ sorry โอ้คนเยอะมาก นะครับมาดูมาดูครับผมลูกโป่ง ว้าว สวยมากทุกคน
พลังเวทมนต์เลยนะพีเอ็ม
สวยมาก คนเยอะเลยทุกคน โอ้สุดจริงๆ เดี๋ยวมารอรอดูทุกคนให้ลูกให้ลูกโป่งมันมันแตก ใส่กล้อง ว้าว เท่มาก
แต่มีควันเนาะ เดินเข้าเขาวงกต
ตอนนี้ผู้คนแบบสนุกสนานกันหมดเลยทุกคน ทุกคนดูนี่ สวยมากครับผมเขาปล่อยมาเรื่อยๆเลยทุกคนปล่อยมาเยอะมากนะครับผม มาดูมุมนี้มุมนี้จะเห็นแบบเป็นควันเลยทุกคน ลูกโป่งควันทุกคนลูกโป่งควันนะครับผมไม่ใช่ไฟไหม้นะ นี่ครับผมตอนนี้ผู้คนเต็ม หน้าห้างเลยครับ
มีแต่คน
ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู ตรงอุโมงค์ไฟนะครับผม ถือว่าคนเยอะเลยครับ จุดนี้เป็นอุโมงค์ไฟตอนนี้เขาเปิดนะครับผมเวลา ห้าโมงนะครับ ห้าโมงเย็นเขาก็เปิดแล้ว นะครับ สวยมาก นี่ครับผม พื้นเปียกครับซึ่งฝนตกไปเมื่อกี้เนี่ย นี่เป็นดาบูบูนะครับผมดาบูบู ครับบรรยากาศ สวยจริงครับ โอ้โห คนแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผม แต่ถ้าเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมก็ อันนั้นน่ะ จะพ่นฟองน้ำนะครับผมจะเป็นฟองน้ำตัวนี้เป็นลูกโป่งลูกโป่งควันนะครับผมลูกโป่งควัน อ่า ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินไปสยามสแควร์ ถนนคนเดินสยามสแควร์ครับผม จุดนี้เป็นสยามวันนะครับผม วันสยามมาจุดนี้คือ ห้างวันสยามครับ ถึงแล้วทุกคนนี่คือถนนคนเดินสยามสแควร์ครับผม ช่วงเย็นๆนะครับห้าโมง หลังจาก ฝนหยุด นะครับผมฝนตกไปเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้มานานนะไม่ได้มาเดินนานแล้วนะครับผมสำหรับ สยามสแควร์เนี่ย เออเขาก็ได้มีการ ประดับไฟด้วยทุกคนตามต้นไม้นะครับผม บางจุดก็เปิดละแต่บางจุดก็ยังไม่เปิดทุกคน ข้างหน้าเปิดแล้วนะครับผม ซึ่งสวยมากๆเลย โอ้ทุกคนเขาเปิดไฟสวยมาก ผมว่าตอนกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้นะครับผม อ่ามาถึงจุดนี้นะครับผมจุดนี้ก็จะเป็น ตึกสยามสแควร์นะครับ สยามสแควร์ ซึ่งเราสามารถขึ้นไปนั่งพักผ่อนได้นะครับผม บริเวณชั้นเก้า ชั้นสิบนะครับ โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ